การเมืองไทยในช่วงเวลาปัจจุบันกำลังอยู่ในระยะขององค์การปรับตัวและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางบริบทขององค์การเปลี่ยนแปลงในระดับภูมิภาคและระดับโลก ประเด็นที่ได้รับความสนใจจากสื่อและสาธารณชน คือการแลกเปลี่ยนมุมมองทางการเมืองและการทูตระหว่างผู้นำของไทยกับผู้นำในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ซึ่งแม้จะมีความเห็นที่แตกต่างกันในบางประเด็น แต่ภาพรวมสะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการสื่อสารระหว่างประเทศที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของเหตุผล ความเคารพและผลประโยชน์ร่วมกัน นายกรัฐมนตรีไทยในฐานะผู้นำฝ่ายบริหาร มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางนโยบายทั้งภายในและภายนอกประเทศ การแสดงจุดยืนต่อประเด็นระหว่างประเทศจึงไม่ใช่เรื่องของความขัดแย้งเพียงอย่างเดียว หากแต่เป็นกระบวนการทางการทูตที่สะท้อนถึงความพยายามในการรักษาผลประโยชน์ของชาติ ควบคู่ไปกับการสร้างความเข้าใจอันดีกับประเทศและเขตเศรษฐกิจสำคัญในเอเชีย ฮ่องกงถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการเงินที่มีบทบาทต่อภูมิภาค การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้นำจึงเป็นเรื่องปกติในเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในมุมมองเชิงบวกความเห็นที่แตกต่างกันไม่จำเป็นต้องหมายถึงความขัดแย้งเสมอไป หากแต่เป็นโอกาสในการเปิดพื้นที่สำหรับการเจรจา การอธิบายจุดยืนและการหาทางออกที่เหมาะสมร่วมกัน การเมืองสมัยใหม่ให้ความสำคัญกับการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ และการใช้กลไกทางการทูตเพื่อป้องกันไม่ให้ความไม่เข้าใจลุกลามไปสู่ปัญหาในระดับที่ใหญ่ขึ้น กรณีการหารือระหว่างผู้นำไทยกับผู้นำฮ่องกงจึงสะท้อนภาพของการเมืองที่เน้นการพูดคุยมากว่าการเผชิญหน้า สำหรับประเทศไทยความสัมพันธ์กับฮ่องกงมีความสำคัญในหลายมิติ ทั้งด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและความร่วมมือทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค รัฐบาลไทยมีความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์อันดีเหล่านี้ไว้ ในขณะเดียวกันก็ต้องแสดงจุดยืนที่ชัดเจนในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนโยบายภายใน ความมั่นคงและผลประโยชน์ของประชาชนไทยการแสดงออกอย่างรอบคอบและมีเหตุผลจึงเป็นสิ่งที่ผู้นำประเทศต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรก ในอีกด้านหนึ่งฮ่องกงเองก็มีบริบททางการเมืองและการบริหารที่แตกต่างจากประเทศทั่วไป การตัดสินใจและท่าทีของผู้นำฮ่องกงจึงสะท้อนถึงโครงสร้างการปกครองและความสัมพันธ์กับจีนแผ่นดินใหญ่ การที่ทั้งสองฝ่ายมีมุมมองไม่ตรงกันในบางประเด็นจึงเป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้ และควรถูกมองในกรอบของความแตกต่างทางระบบ มากว่าการมองว่าเป็นความขัดแย้งเชิงลบ บทบาทของสื่อมวลชนและผู้ติดตามข่าวสารการเมืองก็มีความสำคัญไม่น้อย การนำเสนอข่าวอย่างรอบด้านเป็นกลางและตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงจะช่วยให้สังคมเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างถูกต้อง ลดการตีความที่เกินจริงและป้องกันการสร้างความเข้าใจผิดในวงกว้าง การเมืองในยุคปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การตัดสินใจของผู้นำเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการรับรู้ของสาธารณชน ซึ่งสามารถส่งผลต่อทิศทางนโยบายในระยะยาวได้ จากมุมมองเชิงสร้างสรรค์เหตุการณ์หรือประเด็นที่ถูกมองว่าเป็นข้อถกเถียง สามารถกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือใหม่ได้หากทั้งสองฝ่ายเลือกที่จะใช้โอกาสนี้ในการทบทวนแนวทางการทำงานร่วมกัน การเปิดเวทีหารือในระดับผู้เชี่ยวชาญ การแลกเปลี่ยนข้อมูลและการสร้างความเข้าใจในเชิงลึก จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นและลดช่องว่างของความเห็นที่แตกต่าง นายกรัฐมนตรีไทยได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างสมดุล โดยคำนึงถึงทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและเสียงของประชาชนภายในประเทศ การรักษาภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีโลกเป็นสิ่งสำคัญ แต่การยึดมั่นในหลักการและผลประโยชน์ของชาติก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจละเลยได้ ความพยายามในการประสานสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน คือหัวใจของการเมืองและการทูตในยุคปัจจุบัน ในระยะยาวความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฮ่องกงยังคงมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี หากทั้งสองฝ่ายสามารถใช้บทเรียนจากการแลกเปลี่ยนมุมมองในครั้งนี้เป็นพื้นฐานในการสร้างความร่วมมือที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเมืองไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ของความขัดแย้งเสมอไป หากแต่สามารถเป็นเวทีขององค์การเรียนรู้ การปรับตัวและการสร้างอนาคตร่วมกันได้ โดยสรุปประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้นระหว่างผู้นำไทยกับผู้นำฮ่องกงควรถูกมองในกรอบของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มีความซับซ้อนและหลากหลาย ความเห็นที่แตกต่างกันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทางการเมือง และหากได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม ก็สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์เชิงบวกได้ ทั้งในด้านความเข้าใจความร่วมมือ และความมั่นคงในระดับภูมิภาคและระดับโลกการพิจารณาประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศจำเป็นต้องอาศัยมุมมองที่รอบคอบและเข้าใจบริบทที่หลากหลาย ความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนทัศนะระหว่างผู้นำไทยกับผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงจึงควรถูกมองผ่านเลนส์ขององค์การทูตสมัยใหม่ ซึ่งให้ความสำคัญกับการสื่อสาร การรับฟังและการแสวงหาจุดร่วมมากกว่าการเน้นความแตกต่าง การเมืองในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่เรื่องขององค์การเผชิญหน้าด้วยถ้อยคำหรือท่าทีที่แข็งกร้าว แต่เป็นกระบวนการจัดการความสัมพันธ์ในโลกที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน ในบริบทของประเทศไทยรัฐบาลมีเป้าหมายสำคัญในการรักษาเสถียรภาพภายในประเทศ ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างบทบาทในเวทีระหว่างประเทศ การแสดงจุดยืนของนายกรัฐมนตรีต่อประเด็นต่างประเทศจึงสะท้อนถึงความพยายามในการสร้างสมดุลระหว่างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ความมั่นคงและภาพลักษณ์ของประเทศการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้นำจากเขตเศรษฐกิจสำคัญอย่างฮ่องกงเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ ซึ่งช่วยเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้ทำความเข้าใจแนวคิดและข้อจำกัดของกันและกันมากขึ้น ฮ่องกงมีบทบาทโดดเด่นในฐานะศูนย์กลางทางการเงินและการค้าระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์กับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยจึงมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค เมื่อผู้นำของทั้งสองฝ่ายมีการหารือหรือแสดงมุมมองที่แตกต่างกันในบางประเด็น สิ่งนี้สะท้อนถึงความหลากหลายของระบบการบริหารและลำดับความสำคัญเชิงนโยบาย มากกว่าการเป็นสัญญาณของความขัดแย้งที่รุนแรง ในมุมมองเชิงสร้างสรรค์ความเห็นที่ไม่ตรงกันสามารถทำหน้าที่เป็นกลไกในการพัฒนาความสัมพันธ์ หากถูกนำมาใช้เป็นฐานสำหรับการเจรจาอย่างเปิดกว้าง การแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกและการสร้างกรอบความร่วมมือใหม่ประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมักผ่านช่วงเวลาที่ต้องปรับความเข้าใจอยู่เสมอ สิ่งสำคัญคือการรักษาช่องทางการสื่อสารให้เปิดอยู่ และยึดมั่นในหลักการของความเคารพซึ่งกันและกัน บทบาทของผู้นำทางการเมืองในสถานการณ์เช่นนี้ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแสดงจุดยืนของตนเอง แต่ยังรวมถึงการอธิบายเหตุผลและบริบทให้สังคมเข้าใจ การสื่อสารกับประชาชนอย่างโปร่งใสช่วยสร้างความเชื่อมั่นและลดความกังวลต่อประเด็นที่อาจถูกมองว่าเป็นความขัดแย้งในระดับระหว่างประเทศ นายกรัฐมนตรีไทยในฐานะผู้แทนของประเทศจึงต้องใช้ทั้งทักษะทางการทูตและความเข้าใจในความรู้สึกของสาธารณชนควบคู่กันไป สื่อมวลชนและผู้สร้างเนื้อหาข่าวมีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดข้อมูลเหล่านี้สู่สังคม การนำเสนอข่าวอย่างมีความรับผิดชอบ โดยหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำที่กระตุ้นอารมณ์หรือสร้างความแตกแยก จะช่วยให้ประชาชนมองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น การอธิบายว่าความเห็นที่แตกต่างกันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการปกติในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จะช่วยเสริมสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองที่เน้นเหตุผลและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ในระดับนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฮ่องกงยังมีศักยภาพในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการค้าการลงทุนเทคโนโลยีและการแลกเปลี่ยนบุคลากรความเข้าใจซึ่งกันและกันในระดับผู้นำจะเอื้อให้เกิดโครงการความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนของทั้งสองฝ่าย การที่มีการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาในประเด็นที่เห็นต่างกัน จึงอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การกำหนดทิศทางความร่วมมือที่ชัดเจนและยั่งยืนยิ่งขึ้น เมื่อมองในภาพรวมการเมืองระหว่างประเทศเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยเวลา ความอดทนและความยืดหยุ่นเหตุการณ์หรือประเด็นที่ถูกจับตามองในช่วงหนึ่ง อาจเป็นเพียงขั้นตอนขององค์การปรับความเข้าใจ ก่อนจะนำไปสู่ความร่วมมือในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิม การประเมินสถานการณ์ด้วยมุมมองระยะยาวจะช่วยให้สังคมเห็นคุณค่าขององค์การทูตและการสื่อสารเชิงบวก ท้ายที่สุดความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฮ่องกงควรถูกมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนผลประโยชน์ร่วมกันและความเคารพในความแตกต่าง การที่ผู้นำมีการแลกเปลี่ยนมุมมองอย่างตรงไปตรงมาเป็นสัญญาณของความจริงใจในการทำงานร่วมกัน หากทุกฝ่ายยึดมั่นในหลักการขององค์การเจรจาและความร่วมมือ ประเด็นที่ดูเหมือนเป็นข้อถกเถียงในวันนี้ ก็อาจกลายเป็นรากฐานของความเข้าใจและความร่วมมือที่เข้มแข็งในอนาคตในมิติที่กว้างขึ้น การเมืองระหว่างประเทศสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของโลกยุคใหม่ ซึ่งประเทศและเขตเศรษฐกิจต่างๆไม่สามารถดำเนินนโยบายโดยไม่คำนึงถึงกันและกันได้ กรณีการแลกเปลี่ยนมุมมองระหว่างผู้นำไทยกับผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงจึงเป็นตัวอย่างหนึ่งขององค์การปรับตัวให้สอดคล้องกับบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในบางประเด็นไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นสัญญาณของความหลากหลายทางความคิดและประสบการณ์ที่แต่ละฝ่ายนำมาสู่โต๊ะเจรจา สำหรับประเทศไทยการดำเนินนโยบายต่างประเทศในปัจจุบันเน้นความสมดุลและความยืดหยุ่น การรักษาความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจและการเมืองในเอเชียเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญของรัฐบาล ความร่วมมือกับฮ่องกงในด้านการค้า การลงทุนและการเงินมีส่วนช่วยสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยอย่างต่อเนื่อง การที่ผู้นำไทยแสดงท่าทีอย่างรอบคอบและเปิดกว้างต่อการหารือ จึงสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการรักษาผลประโยชน์ของชาติควบคู่ไปกับการสร้างความไว้วางใจในระดับนานาชาติ ในขณะเดียวกันฮ่องกงเองก็เผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจและการเมืองในบริบทของตน การบริหารจัดการความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆในภูมิภาคจึงต้องอาศัยความเข้าใจและการประสานงานอย่างใกล้ชิด การแลกเปลี่ยนมุมมองกับผู้นำไทยสามารถช่วยให้ทั้งสองฝ่ายมองเห็นโอกาสใหม่ๆในการทำงานร่วมกันแม้จะมีประเด็นที่ต้องใช้เวลาในการปรับความเข้าใจ แต่กระบวนการพูดคุยอย่างต่อเนื่องจะช่วยลดความตึงเครียดและสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อความร่วมมือ อีกปัจจัยหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามคือบทบาทของภาคประชาชนและภาคธุรกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฮ่องกงไม่ได้จำกัดอยู่เพียงระดับผู้นำหรือรัฐบาลเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงกับนักลงทุนผู้ประกอบการนักท่องเที่ยวและแรงงานจากทั้งสองฝ่ายการเมืองที่มีเสถียรภาพและการสื่อสารที่ชัดเจนระหว่างผู้นำจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับภาคส่วนเหล่านี้ และส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวม การสร้างความเข้าใจในสังคมเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศจึงเป็นสิ่งสำคัญ การอธิบายสถานการณ์อย่างเป็นธรรมและไม่เอนเอียงช่วยให้ประชาชนสามารถติดตามข่าวสารได้อย่างมีวิจารณญาณ การมองเห็นว่าความเห็นที่แตกต่างกันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนาความสัมพันธ์ จะช่วยลดความวิตกกังวลและส่งเสริมทัศนคติที่เปิดกว้างต่อการเมืองและการทูต จากมุมมองในระยะยาวความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฮ่องกงมีศักยภาพที่จะเติบโตและขยายไปสู่ความร่วมมือในด้านใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมการศึกษาหรือการพัฒนาที่ยั่งยืนการใช้บทเรียนจากการแลกเปลี่ยนมุมมองในครั้งนี้เป็นฐานสำหรับการวางแผนอนาคต จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายสามารถรับมือกับความท้าทายร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเมืองในโลกปัจจุบันจึงควรถูกมองว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน มากกว่าการแข่งขันหรือการเผชิญหน้า ผู้นำที่สามารถรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและนำมาปรับใช้ในเชิงสร้างสรรค์ จะมีบทบาทสำคัญในการสร้างเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศของตน กรณีของไทยและฮ่องกงสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญขององค์การรักษาสมดุลระหว่างจุดยืนและความยืดหยุ่น ท้ายที่สุดประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งอาจเป็นเพียงช่วงสั้นๆในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สิ่งที่มีความสำคัญยิ่งกว่าคือทิศทางในระยะยาวและความตั้งใจของทุกฝ่ายในการสร้างความร่วมมืออย่างยั่งยืน หากการแลกเปลี่ยนมุมมองในครั้งนี้นำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งประเทศไทย ฮ่องกงและภูมิภาคโดยรวมในอนาคต